สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแกะกล่อง High Grade ดับเบิลโอ Raiser นะครับ ก่อนอื่นก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นงานดองไว้นะครับ คือเคยเอามาประกอบไว้แล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดองจนถึงปัจจุบันฮะนะครับ ซื้อตั้งแต่ตอนที่หนังเข้าโรงก็คือช่วงปี สองพันสิบ นะฮะ ตัวนี้นะครับ จนถึงตอนนี้ปีเท่าไหร่ละ สองพันยี่สิบเอ็ด เนอะอ่ะนะครับ สิบ ปี <laughs> นะครับ ดองข้ามมาเลยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะครับ ที่หน้ากล่องนะฮะ ก็จะมีตัวของ ดับเบิลโอ Gundam นะครับ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไร ราฟาเอล Gundam มั้ง อ่า นะครับ แล้วก็กำลังยิงกับพวกเอเลี่ยนเอลนะครับ ตรงนี้ยังเป็นโลโก้ Bandai สีแดงอยู่นะฮะ ด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็จะมีภาพ action ต่างๆของตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะบอกประวัติของ ดับเบิลโอ Raiser แล้วก็นักบินเซสนา เอฟ ซี เอ นะฮะมาดูที่เลขบาร์โค้ดกันนิดนึงนะครับ บางท่านนะอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็มันจะเป็นรหัสสินค้านะครับ แต่ว่าสี่เลขตัวหลังตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นราคาเยนฮะ ก็คือตรงเนี้ยเขียนไว้ว่า สองพัน ก็คือ สองพัน เยนนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยช่วงปัจจุบันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มาดูคู่มือกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเดียวกับ box art เลยนะฮะ ถัดมาครับเรามาดูแผง runner กันนะ อันนี้จะเป็นแผง A multicolor นะครับ สีเทาจะเป็นตามพวกโครงจุดต่างๆของตัวหุ่นนะฮะ สีแดงก็จะเป็นพวกฝ่าเท้าแล้วก็ตรงเป้าเอวของมันนะฮะ ส่วนสีเหลืองก็น่าจะเป็นช่วงต้นคอนะช่วงคอ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะช่วงหน้าอกของมันนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น part clear ใสนะฮะ ตามจุดร่องของตัวหุ่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสีเขียวนะ แต่ถ้าเป็นพวก high grade เนี่ยมันจะเป็น clear ใสธรรมดานะฮะ คือเราต้องเอาไปทำสีเองนะครับถัดมาครับแผง B นะฮะก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกตาม body โครงจุดต่างๆ ถัดมาครับแผง C นะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะก็จะเป็นช่วงตาม body ของตัวหุ่นนะฮะแล้วก็อันนี้ที่ติดตั้ง GN Drive นะฮะถัดมาครับแผง D นะฮะอันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ของ beam นะครับแล้วก็ GN Source สามนะฮะแล้วก็อันนี้ไอ้ GN Drive เทียมนะฮะอันนี้นะครับถัดมาแผง E นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของ GN Source สามนะฮะถัดมาครับแผง โอ เอ นะฮะอันนี้จะเป็นส่วนของเอ่อ O-Riser แล้วนะครับ ก็สีดำๆอันนี้นะฮะจะเป็นฐานนะฮะแล้วก็ตัวยานเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โครงในก็จะเป็นสีเทานะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมี clear ใสขุ่นๆมานะฮะแผงถัดมาครับแผง โอ บี นะฮะก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะฮะก็คือจะเป็นรูปทรงของตัวยานนะครับ ถัดมาครับแผงจอยนะครับก็จะเป็น พี ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะอันนี้จะเป็นยางนะครับถัดมาครับแผง พี ซี หกนะฮะก็จะเป็นยางจอยเช่นเดียวกันนะฮะไอ้ที่แหว่งๆไปนี่คือตัดออกไปใช้แล้วนะฮะ และนี่ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประกอบไว้ครับ <laughs> จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมอยู่ๆเลิกประกอบไปนะฮะถัดมาครับสติกเกอร์นะครับมีสองแบบนะก็คือแบบฟอยล์แล้วก็แบบใสโอเคครับเดี๋ยวผมไปประกอบแล้วก็กลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักหนึ่งวันนะครับค่อยๆประกอบไปนะฮะโอเคยังไงคลิปนี้ก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย